เปิดรถมาติดทางเลย โอ้โห ก็เข้าท่าอยู่จ้ะสำหรับป่าที่ Pinja มาเก็บประจำเนาะ ดูดู ดู ดกบ่พี่น้อง เออ ปาดติโถไก่แล้วนี่ โอ้ย อันนี้อาทิตย์เดียวทาละว่านี่ ฮะ อู้แต่ละป่ามันสุกไม่เท่ากันเด้นี่เนาะ เออ เปิ๊บพุ่นนะพี่น้อง ไก่ ก็ดกอยู่เด้อจ้ะ เออ ป่าที่มาเก็บประจำมันดกอยู่ ทางนู้น เต็มเลย นู่น ดำไปพุ่น ดำไปพุ่นแหละ โอ้ย แมงวันก็ได้เนาะ แมงวันตัวใหญ่เนาะ นี่ พี่น้อง เออ เห็นปะ เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว โอ้ย แป๊บเดียวก็ได้เก็บแล้วเด้นี่ เออ สวัสดีจ้า โอ้ย แมงอะไรขึ้นหัว อยู่กับ Pinja ในป่าคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้นะคะมาสาธิตให้ดูค่ะว่าหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะเก็บผลไม้ถึงเวลาเก็บหรือยังดกหรือยังนะจ๊ะอย่างที่บอกเลยคลิปที่แล้วเนาะมาส่องป่าให้เบิ่งเนาะจ๊ะมันก็บ่ดกปานใดปีนี้เนาะ ไม่ดกจริงๆค่ะเนาะแต่ว่าปีนี้นะคะ ป่าที่ Pinja มาเก็บประจำมันก็พ่อมีอยู่จ้ะพ่อมีอยู่เนาะก็พ่อได้อยู่เออ แต่ว่า Pinja จะบอกว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเก็บนะคะ เพราะว่าผลไม้มันยังไม่ได้สุกนะคะ มันยังไม่ได้สุกเต็มที่นะคะ มันยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะเนาะมันยังอ่อนอยู่จ้ะมันยังเป็นแดงๆอยู่จ้ะเนาะมันยังไม่ม่วงไม่ดำเต็มที่นะลูกบลูเบอร์รี่นั่นนะ มันยังเขียวๆผสมกันอยู่จ้ะถ้าเราตักมามันก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ โอเคนะ ตามมาดูจ้ะพี่น้องว่ามันดกบ่ ป่าบลูเบอร์รี่ เป็นจังซี่นะคะ เดี๋ยวสิมื้อนี้สิลองสาธิตวิธีเก็บให้เบิ่ง ป่านี่คือแห้งแท้ เมื่อกี้แม่ Pinja เห็นฝรั่งเนาะอยู่ฝั่งทางนู้น กำลังเก็บบลูเบอร์รี่เออมันบ่ทันสุกเบิดเด้นี่ บ่ทันสุกเลยพี่น้อง Pinja ลงไปเบิ่งข้างล่าง คือยังเก็บแล้ว มันยังไม่สุกเลยนะ มันยังน้อยๆอยู่เด้ เพิ่นคือเก็บไปกินมันยังเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว นะสิลองตักให้เบิ่งเด้อมาสิลองตักให้เบิ่งเด้อ อันนี้คือแนวตักนะจ๊ะซื้อมาใหม่ สิลองตักให้เบิ่ง ถ้าตักตอนนี้มันก็ตักได้ แต่มันมีหน่วยดิบเด้ เออ ต้นมาพร้อม นี่จ้ะ สิตักให้เบิ่ง เกาะจั่งซี้ เกาะจั่งซี้เนาะ นี่นะ มันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกันจ้ะพี่น้อง มาดูกัน ถ้าเราตักตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เห็นฝรั่งเขามาตักคือกันแหละ ฝั่งทางนู้น เออ ตักให้เบิ่งก่อนเนาะ เออ <laughs> บ่ถนัดถือกล้องมือหนึ่ง นี่ เห็นบ่ หน่วยมันดิบ ลูกมันดิบ เออ มันยังกระดึบอยู่ หน่วยกระดึบ ผลไม้กระดึบน้อยๆ เห็นไหม ทั้งหน่วยน้อย ทั้ง โอ้ย พุ้นน่ะ มีหน่วยเขียวติดมาพร้อมจ้ะพี่น้อง มาสิเทเบิ่งเด้อบัดทีนี้เด้อ ให้ Pinja นั่นเนาะ นี่ ให้เทดูเด้อ นั่น เขียวไหม เออ มันยังเขียว มันยังแดงอยู่จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันบ่ทันสุกจ้ะ ยังเก็บขายไม่ได้ เออ Pinja ขอเวลาจัก 1 อาทิตย์นี่นะ เนาะจ้ะ เบิ่ง หน่วยเขียวกะปนมา หน่วยแดงกะปนมา ใบไม้กะปนมา บัดทีนี้ โอ้ พี่น้องจ๋าเนาะ เก็บให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ หลายๆ คนถามว่า Pinja สิเก็บหมากไม้ตอนใดเนาะ โอ้ย เออ อันนี้ถังน้อย Pinja ดอก บ่แม่นถังเก็บเบอร์รี่ดอกจ้ะ เนาะ ซื้อมาใหม่แล้ว อันใหญ่ก็มี อันนี้เอามาทดลองซื่อๆ เอา ปาด ป่านี่บ่ทำให้ผิดหวังจ้ะ บ่เคยทำให้ผิดหวังเลย แต่ว่าก็บ่สุกเต็มที่คือเก่า ดู ดู เออ ป่านี่บ่ทำให้ผิดหวังอีหลีจ้ะ จ้ะ หลายคือเก่าทุกปี ทุกปีจ้ะ มันยังบ่ทันใหญ่เด้เนี่ย มันยังน้อยๆ อยู่ ปาด พี่น้อง โอ้ จ้ะ ดู นี่ ปาด ป่านี่ อู้ นี่ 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 ต้นเดียวเด้นี่ ต้นเดียวเด้นี่ ต้นเดียวอ่อนต้อนเลย ต้นเดียว ทนโท่เลยค่ะ เปิด ป่านี่บ่ทำให้ผิดหวังอีหลีว่ะ โอ้ ต้นเดียว แต่ว่านี่ลืมเก็บกิ่งนี่ขึ้นมานี่ อีกมีอีกกิ่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ นี่ ต้นเดียวกันเด้จ้ะ ต้นเดียวกันนะจ้ะ กิ่งมันอันติดกัน โอ้โห พี่น้อง ป่านี่บ่ทันผิดหวังบ่น่าเลยเห็นฝรั่งกำลังเก็บอยู่กลมๆเงยๆอยู่ทางหลังนั่น เอาฝรั่งขึ้นมาเก็บหมากไม้ไว้เถอะวะ โอ้ มันสุกแล้ว หมดทีเดียวแล้ว มันสุกแล้วตัวนี้ แต่ว่าบ่เต็มที่จ้ะบ่เต็มที่ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในอีกจักหน่อยก็น่าวะป๊าด พี่น้อง อุ้ยป่านี่บ่ทำให้ผิดหวังอีหลีจ้ะ ป๊าด มาเก็บทุกปีจ้ะ โอ้โห ป่านี่เขาท่าได้นี่ ดูพี่น้องดูต้นเดียวนั่น โอ้ตาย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  โอ้ยข่อยก็ใจหายหมดเนาะนึกว่ามันจิบ่ดก โอ้ยนึกว่าจะไม่ดกอะไรเนี่ยอะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ยโอ้โห ปาทิโท เนี่ยหมดทีเดียวแหละเอ้ยก็ว่าตาจิมีดกถึงดูว่าไก่ขี้ซุกละพร้อมเด้นี่ไก่ขี้ซุกละดูดีๆเด้อนั่น อย่าดูเล็บเด้อดูหน่วยไอ้แนวนี้เอาอ่านน่ะนี่มาไก่ขี้ซุกแล้วพี่น้องโอ้โหบ่ธรรมดา นั่น บ่เคยทำให้ผิดหวังอีหลีว่าป่านี่ โอ้ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแม่นบ่ จ้าให้มันได้อย่างนั้นนะให้มันได้อย่างนั้น จ้าอุ้ยปลาเบิ่งปลามันก็บ่ดกเนาะโอ้ยเพิ่นน่ะ ข้างในแม่นเบิดเลยเด้อจ้าเดี๋ยวเขาไปดูจักหน่อยก่อนทั่ว ดูทั่ว เคยใช้ย่อยกันไหนล่ะทีนี่บาทิโท มีธรรมดาตัวนี้ มีธรรมดาดอกเด้นี่หลายอยู่ หลายอยู่นี่ดูดีๆ โอ้บ่ธรรมดา ดูทั่ว หมดทีเดียวแหละ นั่น หมดทีเดียวแหละต้นเดียวเด้นี่ โอ้มีธรรมดามีธรรมดานี่จ้ะนี่นี่นี่ เอ้ยเขาถ่าดอกเด้เนาะเขาถ่าดอกเด้เนาะไก่ที่สุกแล้วจ้ะ อู้ข้างในก็แม่นเด้อโอ้หมดทีเดียวแหละ โอ้ยมันไหลลงเลยนี่นะพี่น้อง เอ้ยปลานี่นี่ โอ้ว้ายดูทอดดูทอดดูพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุกพร้อมเด้นี่สุกจักหน่อยละเด้ นั่น นี่ โอ้ยแห่แห่แห่นี่อีกนี่อีกนี่อีก โอ้ยหมดทีเดียวแหละกำลังมีสุกก็มี กำลังเกิดแต่ว่าเป็นพวงเป็นพวงเนาะพี่น้องเนาะ ดูว่าเต็มเลยข้างในแม่นหมดเลยเด้เนี่ย โอ้มานี่มานี่ โอ้ยแห่หมดทีเดียวแหละ โอ้ย แต่ว่ามันยังมีท่านใหญ่เต็มที่ นี่ถ้าเต็มที่หน่วยยางใหญ่เอ็นเตนเลยเด้เนี่ย เต็มที่นี่หน่วยใหญ่เอ็นเตนเอ็นโตนเอ็นเตนเลยเด้นี่ นี่ นั่น พี่น้อง หมากบลูเบอร์รี่เด้อบลูเบอร์รี่ใครยังไม่เคยเห็นใครยังไม่ทันรู้จักบลูเบอร์รี่ที่เขาไปใส่นมใส่เนยน้ำผลไม้บลูเบอร์รี่ในห้างสรรพสินค้านั่นแหละจ้ะ ที่ว่าเขาใส่เค้ก ใส่โยเกิร์ตนั่นทำโยเกิร์ตทำเค้กทำน้ำผลไม้ เค้กบลูเบอร์รี่นั่นเด้นี่แหละบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องของแท้ๆเลย แท้ๆเลย โอ้มันนี่กี่ชิมให้ดูจ้ะ มันหวานถ้ามันหวานนี่แสดงว่าสุก ใกล้กี่สุกแล้วเนาะมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ ที่ชิมให้ดูจ้ะ โอ้ย หวาน เก็บเอาอีกก็น่าวะมันหวานจ้ะ อย่างที่บอกนะจ้ะบลูเบอร์รี่ ทำไมมันลูกน้อยมันมีคือกันในห้าง มันคนละชนิดคนละพันธุ์กันค่ะอันนี้มันเป็นบลูเบอร์รี่ป่า ของป่า ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเด้อ ไม่ใช่เขาปลูกได้นี่ใครเขาจะมาปลูกเอาไว้ในป่ากินเต็มปะนี่ ของธรรมชาติจ้ะเนาะมันก็เลยไม่ได้คือกันก็ขายในห้างโอ้ยฉันหิวฉันขอเก็บกินเอาจ้ะเนาะ โอเค พี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อุ้ยหลายคนขนาดพี่น้องจ้าเนาะถ้าอยากดูคลิปดีๆนะคะที่ว่าเกี่ยวกับ ประเทศฟินแลนด์หรือธรรมชาติเก็บของป่าขายเก็บเห็ดขายเก็บผักเก็บอะไรเก็บผลไม้ต่างๆนานาขายได้ตังค์ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดติดตามจ้ะเนาะถ้ามีกดติดตามนี่เดี๋ยวหาคลิปมีเห็นได้ยามคิดถึงขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะยามคิดถึงกันขึ้นมาเนาะโอ้ Pinja หายไปไหนหาไม่เจอนะต้องกดติดตามด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายจากคลิปนี้จ้ะโอ้ยเก็บบลูเบอร์รี่กินต่อ <laughs> แซ่บ พี่น้อง <coughs> เก็บให้ดู สุกใกล้จะเต็มที่แล้วโอ้อาทิตย์เดียวก็ได้เก็บกินแล้วจ้ะเก็บขายแล้วจ้ะนั่นตกอีกแล้ว กอกปากจากบาทก็น่ามา มันตกหลายแล้วจ้ะมันกำลังแซ่บ